ยังมีอีกเรื่องค่ะ จะเสนอเป้าหมายกรอบเงินเฟ้อในปี หกแปด ให้ครม.พิจารณาด้วยนะคะ คุณพิชัยชุณหวชิระรองนายกและรัฐมนตรีคลังนะคะ ก็ได้แสดงความเห็นในเรื่องที่มติของที่ประชุมกนง.เนี่ยให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ท่านก็บอกว่านี่ก็เป็นไปตามการพิจารณาของกนง.แต่สิ่งที่อยากเห็นก็คือว่าไม่ว่ามาตรการไหนอ่ะอยากให้อัตราเงินเฟ้อปรับตัวขึ้นบ้างซึ่งในสัปดาห์หน้าค่ะกระทรวงการคลังจะเสนอกรอบเป้าหมายเงินเฟ้อปี หกแปด ให้ครม.พิจารณา โดยมีกรอบอยู่ที่ระดับ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ แต่อยากเห็นค่ากลางที่ สองเปอร์เซ็นต์ รวมถึงอยากเห็นอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ในระดับที่มีเสถียรภาพ ประเทศสามารถแข่งขันได้ ยืนยันนะคะว่าถ้ากำหนดกรอบอัตราเงินเฟ้อในระดับที่เหมาะสมอ่ะมันจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจค่ะ
เรื่องของอัตราเงินเฟ้อหากแบงก์ชาติไม่บริหารจัดการให้มันเข้าใกล้สองอะค่ะมันจะมีผลยังไงกับภาวะเศรษฐกิจไหมคะเหมือนมีนักวิเคราะห์เขาก็ก็อยากให้กำหนดให้มันเป็นที่สองเลยไม่อยากให้เป็นกรอบเรามองว่าไง
ก็ก็ก็เขาก็ยังคิดว่าถ้าเราไปเอาสองเลยเขาบริหารยากนะครับเขาก็คิดเราก็เลยบอกว่าจะหนึ่งกับสามได้แต่เราต้องการให้การดำเนินงานอยู่ที่กึ่งกลางนะก็แปลว่าก็คืออยู่ที่สองนะครับ ทีนี้ถามว่ามีปัญหาไหมก็ก็โดยธรรมชาตินะครับว่าการที่มีเงินเฟ้อในระดับที่เหมาะสมเนี่ยมันจะดีกว่าเศรษฐกิจมากกว่าครับ
อืม อืม อืม
แล้วถ้าทำไม่ได้
อืม
ถ้าคนที่เขาทำนโยบายทำไม่ได้ไม่ถึงกล้าการ
มันมันมันจะส่งผลยังไง
เราจะมี
ก็ก็ก็ไปดูดู
บท
กฎหมายธนาคารประเทศไทยครับผมก็ยังมองไม่เห็นนะครับว่าว่าว่าจะมีอะไรที่ทำได้นอกจากคุยกันนะครับว่าทำให้ได้เถอะ
ท่านรัฐมนตรีบอกนะคะว่าช่วงที่นโยบายการคลังเริ่มมีจำกัดเนี่ยจะต้องหาทางออกเพิ่มเติม ซึ่งมันก็ทำได้อยู่สองวิธี วิธีแรกคือลดการใช้งบประมาณ อีกวิธีคือพอเศรษฐกิจโตกว่าที่คาดหรือโตได้สัก สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ และมีกรอบเงินเฟ้อที่ สองเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้มีช่องว่างทางการคลังเพิ่มมากขึ้น ฟังเพิ่มเติมจากท่านพิชัยค่ะ
เมื่อเศรษฐกิจเราเนี่ยขึ้นไปในทิศทางที่ดีสมมุติเราขึ้นไปได้มากกว่าที่คาดไว้นะครับก็อย่างที่ที่ผมเรียนน่ะเราเคยอยู่ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยถ้าถ้าสามารถจะก้าวขึ้นไปอยู่ในจุดที่ใกล้ๆ สามจุดห้า และเงินเฟ้อที่สองเนี่ย มันก็จะทำให้ทำให้เอ่อ จี ดี พี เอ่อ nominal เนี่ยมันมันอยู่ในระดับที่ที่ใช้ได้แหละนะก็จะทำให้เอ่อ fiscal space มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆธนาคารแห่งประเทศไทยจะต้องปกติก็พิจารณา ทีอยู่แล้วนะครับ เดือนสองเดือนหนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าคงต้องมอนิเตอร์แล้วล่ะว่าหลังจากที่ขึ้นแล้วเนี่ย เมื่อมันขึ้นแล้วแปลว่าอะไรแปลว่าคนพร้อมที่จะลงทุน คนพร้อมที่จะหาสินเชื่อท่านคงพิจารณานะครับผมคิดว่า